มาเจ้าเดี๋ยวแม่จะปาไปล้างถ้วย แล้วก็จะรดน้ำเก้าไม้ ทุกคนผมแม่เหลือมือเอี้ยค่ะ ลองเปียพอ จากที่เป็นคนผมนาๆรดน้ำต้นไม้ตรงนี้ ไม่ถึง ก็ถึงอยู่นะวันเนี้ย เพราะว่าแม่ทำน้องหมา พันธุ์ชิวาว่าผสมมินิเจอร์ แต่เขาได้ ยีนของคุณแม่เข้ามา ยีนตัวเล็กที่จริงมินิเจอร์จะขายาวแล้วก็
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
มาเจ้าเดี๋ยวแม่จะปาไปล้างถ้วย แล้วก็จะรดน้ำเก้าไม้ ทุกคนผมแม่เหลือมือเอี้ยค่ะ ลองเปียพอ จากที่เป็นคนผมนาๆเหลือมืออี้แหละ แกแล้วตัวจะ40แล้วค่ะ จ้าเอ เอามาทักทายหน่อย สวัสดี สวัสดีค่ะ เคนกุล่าทุกคนนี่ พอดีอันแต่ก่อนลูกค้ามัน สั่งน้องกระต่ายเฮาแล้วมันลดไส้ค่ะก็ส่งตะกร้ามาเฮีย มันก็เลยเอามาให้น้องไวๆ นี่ไงลูกแคนกุล่า เดี๋ยวคือปอเอาอาหารให้น้อง กินไหม <laughs> จะดีใจฮู้จักกันแล้วนี่นะ นึ่งไวๆนี่นะ โอ้ย เนยอร่อย เอาดูใกล้ๆนี่ อร่อยไหมคะ เดี๋ยวเอาถ้วยมาล้างก่อน โอเค จะรดน้ำต้นไม้เขาทำถนนหน้าบ้านเขา รถไมคโคร นี่เนาะค่ะ รถไมคโครแล้วก็มีรถเครื่องค่ะ นี่แหละ เพราะว่าเขาทำตรงนี้ นี่เป็นท่อประปาท่อใหญ่เลยเจ้า มันหูมันไปทางไหนไปล่ำไปเลีย ไปเอามาล่ำด้วยกัน แล้วก็มารดน้ำต้นไม้ไปกันเจ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่ไปเอา อุปกรณ์มาล้างก่อนจ้ะ เป็นของพระอุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว เป็นของเธอ จะไปได้กอ โอ้ โอเค ได้ยกแล้วทุกคน ไปดู ช่วยแม่ล้างถ้วย ใครมาจังหวัดเจียงไฮ้อำเภอเทิงก็แวะมาหาแม่ได้นะเจ้า ที่ร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่เจ้า ปักหมุดเลย ค้นหาไม้ม้วนแกลเลอรี่ก็ได้ค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน รดน้ำเก๊าไม้ก่อนบ่ เพราะว่าหยัง เดี๋ยวเขาจะปิดน้ำ เหมือนตะวาเขาก็ปิดน้ำค่ะทุกคน ได้ยินเสียงโบลิ่งกำลังเหมาคนลง ทำถนน โบลิ่ง ลิงมาแม่นี่ลูก สวัสดีค่ะ มาละ ตอนนี้นางเป็นเสือนะคะ เดี๋ยวแม่จะรดน้ำต้นไม้ก่อน เหมือนขาดอะไรไปนะ ชีวิตคนเราก็เหมือนต้นไม้นะทุกคน ถ้าไม่ได้น้ำมาหล่อเลี้ยงก็จะไม่โต การหว่านเมล็ด พระเจ้าสอนว่าการหว่านเมล็ดถึงแม้ว่าเมล็ดนะมันเหมือนกันทุกเมล็ดแหละ พันธุ์มันมาที่เดียวกันแต่ เมล็ด ที่ตกอยู่ในนาผาก็งอกงามได้ หมาย อีกเมล็ดหนึ่ง งอกขนาดงอกขนาดตกลง ในดินที่อุดมสมบูรณ์แต่ก็ยังตาย เพราะว่าต้นไม้ไม่ได้ใส่ใจ เขาเรียกว่าอะไรอะสารอาหารก็เหมือน เป็นพระคัมภีร์ที่หล่อเลี้ยงหัวใจ อันนี้ก็เหมือนกันน้ำก็เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยง ต้นไม้ให้เจริญเติบโต ทำไปเลยทำไปเลยค่ะ ความดี ใครจะว่าเรายังไงก็ช่างนะ แต่เราอย่าไปว่าให้คนอื่น ก่อนที่เราจะว่าให้คนอื่นเราต้องดูตัวเองก่อนว่าเรา ดีพอหรือยัง บางคน ว่าให้คนอื่นว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้แต่ตัวเองทำเอง ตัวเอง ทำไม่ดีซะเองอย่างเงี้ย มันก็กระดากหัวใจนะ คือแม่ก็ไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้เขาอยู่ได้ยังไง อยู่แล้ว เขามีความสุขไหมอะไรเงี้ย ทุกคนแม่ก็เกิดคำถามในใจนะว่าเอ๊ะชีวิตคนเราในแต่ละวันตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วเขามีความสุขไหมอะไรเงี้ยก็คิดอยู่นะ ใช่ไหม แม่อาจจะ ปรัชญานิดนึงนะเพราะว่า <laughs> ช่วงนี้คือเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เราป่วยเป็นเศร้ามาแม่เชื่อว่าแม่จะหายแล้วก็กลับมาเป็นปกติ แล้วก็จะดีขึ้นด้วย ใช่ไหมทุกคน รดน้ำต้นไม้ตรงนู้น ไม่ถึง ก็ถึงอยู่นะวันเนี้ย เพราะว่าแม่ทำ ไอ้นี่ใหม่ อันนี้เป็นที่ดังนะคะ โอเค อะไรโอ๊ยมีน้องเขามาขายนมเดี๋ยวแป๊บนึงนะโบลิ่งมานี่หน่อยลูก โบลิ่งแผงฤทธิ์นะคะทุกคน <laughs> ลุงเขามาส่งแมว อ๋อมานี่ค่ะ นาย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  เรียกแล้วไม่ยอมมานะรู้ตัว ทุกคนเห็นน้องไหม นายนายโบลิ่ง ที่นั่งนี้ไม่ใช่อะไรให้แม่เดินไปหาค่ะทุกคน รดน้ำต้นไม้มา รดน้ำต้นไม้กับแม่มาลูกมา เขามาส่งน้ำนม บีฮาเก้น ใครมาก็ มาพูดคุย อุ้ย นะไม่มีเพื่อนก็ต้องอย่างนี้แหละแม่เป็นคนไม่มีเพื่อนไม่ใช่ว่ามีเพื่อน เลือกคบเพื่อนค่ะ บางคน คบเราก็หวังผลประโยชน์ก็มี บางคน เวลาเราทุกข์ใจ โศกเศร้าเสียใจก็มาคุยกับเราให้กำลังใจก็มี บางคนไม่คิดอะไรมายืมตังค์ก็มี <laughs> มีหลายรูปแบบ แค่นั้นพอจะได้ไม่ต้องมาไว้อยู่ตรงนี้แล้ว แม่จะไปล้างอุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะ โอเค รดหน้าบ้านก่อน ไม่ให้มีฝุ่นจ้ะ หวังว่าจะเสร็จในเร็ววันนะจ๊ะ โอเคค่ะ
พอแล้ว ต่อไปก็เป็นการล้างอุปกรณ์ อันนี้เป็นเซฟใช้ดีมากเลยค่ะทุกคน บางคนซื้อกาแฟสดมา ก็มาหมักไว้แล้วก็กดอย่างนี้ แม่ก็ทำให้ดู ว่าเราข้างในอ่ะ เราหมักชา ชาเย็นชาเขียว ชาอะไรก็ได้ที่เราซื้อมาใช่ไหม ไม่ต้องใช้หม้อกรอง ถ้าเราหมักไว้แล้วก็ พวกนี้มันจะกรอง น้ำที่เหลือเราก็มากินได้ มีอุปกรณ์ กาแฟเมื่อก่อน ก็ทำไม่เป็นหรอก อาศัยไปดูเขา แล้วเกิดความชอบ ความชอบก็เลยเกิดมาเป็นร้านกาแฟจนถึงทุกวันนี้ทุกคน มีความสุขทุกครั้งที่ได้ ทำกาแฟเอง อันนี้ตรงหน้าบ้านนะคะ สิ่งที่ร้านกาแฟ ไม่รู้สิ แม่มีความรู้สึกว่าอันนี้ใช้ดีมาก มันเป็นแผ่นยางนะทุกคน ขัดก่อน วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม กินข้าวหรือยัง แล้วก็ลูกชายชอบพูดเวลาเขากลับจากโรงเรียนนะคะทุกคน เขาจะถามว่า วันนี้คุณแม่ยิ้มหรือยัง แม่ก็จะถามกลับลูกว่า แล้ววันนี้ลูกยิ้มหรือยัง และแม่ก็จะถามทุกคนในนี้นะคะว่า วันนี้ทุกคนยิ้มหรือยัง รู้สึกว่าเวลามันเร็วนะทุกคน แม่ก็เปิดร้าน10 โมง แต่แป๊บๆก็จะเที่ยง เที่ยงก็คือข้าวเช้ามื้อแรกของแม่ น้ำหนักแม่หายไปกี่กิโลเนี่ย แม่ เมื่อก่อนทุกคน 85 ตอนมาอยู่บ้านใหม่ๆอ่ะ แล้วตอนนั้นเราผ่าตัดด้วยไง คนน้ำหนักตอนเรียนมหาลัยไม่ 47 ไง ตอนเป็นสาวก็ยังไม่เกิน 60 มีลูกคนแรกไม่เกิน 60 ไม่เกิน 65 ตอนนี้น่าจะเหลือสัก 70 หน่อยๆ จากครั้งแรกที่มา 85 85 75 10 กิโลเลยเหรอ แม่ลงไป แต่ร่างกายแม่ก็รู้สึกว่า
ไขมันมันลดลง บางคนน้ำหนักไม่ลดแต่ว่ารู้สึก firm ขึ้นแสดงว่าเรามาถูกทาง <laughs> มุมนี้เป็นยังไง ทุกคนรู้ไหมกล้องแม่อยู่ตรงไหนตอนนี้ อยู่บนต้นชวนชม โบ ได้ยินเสียงโบลิ่ง เขาทำถนนอยู่หน้าบ้าน โบลิ่งเป็น น้องหมา พันธุ์ชิวาวาผสมมินิเจอร์ แต่เขาได้ ยีนของคุณแม่เข้ามายีนตัวเล็กที่จริงมินิเจอร์จะขายาวแล้วก็ขาเป็น อยู่กับแม่มาปีนี้ปีที่9แล้วค่ะเฟมี่อายุ10ขวบ ตอนนั้นเฟมี่ได้ประมาณขวบหนึ่งโบลิ่งได้ประมาณ4เดือนที่แม่ไปเจอน้อง ที่จริงเป็นหมาของ พี่ชายกับพี่สาวที่อยู่เชียงใหม่ที่เขาทำ เมื่อก่อนเขาทำฟาร์มน้องหมา แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยน เป็น ตัดขนน้องหมา อยู่หน้ากาดฝรั่ง ร้านชื่อ Beautiful Dog ถ้าใครไปเชียงใหม่ก็แวะไปใช้บริการได้ เป็นคริสเตียนเหมือนกับแม่ด้วย พี่ชายก็เรียน แล้วก็ ไปรับใช้อยู่โบสถ์ วันนี้ทุกคนยิ้มหรือยัง พูดให้กับตัวเองด้วยวันนี้ฉันยิ้มหรือยัง ตรงนี้เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะทุกคนลองดูหลายมุม ไม่เอาไม่เห็นต้นไม้ เฮ้ยนี่ไง ผมได้ผมของแม่เหลือแค่นี้เพราะว่า ร่วงไปหมดแล้วค่ะ จากคนที่ผมหนาๆ ตอนเรียนอะ แม่เรียนเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมทุกคน แล้วมันจะมีให้เราท่อง มีสูตรด้วย มีอ่านกราฟ แต่แม่ไปชอบวิชาหลักการตลาด วิชาหลักการตลาด แม่ท่องจนถึงทุกวันนี้ได้นะ เหมือนนักเรียนท่องสูตรตารางธาตุ เหมือนเราท่องเมื่อสักครู่น่ะ <coughs> ทุกคนแม่จะบอกว่า มันสามารถใช้ในแผนธุรกิจหรือว่าแผนชีวิตของเราได้นะ แม่จะอธิบายให้ฟัง แป๊บนึง เสียงดังเดี๋ยวล้างจานเสร็จเดี๋ยวเราไปคุยในบ้านเนาะ มาจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ของแม่ ขอบคุณคุณพ่อคุณพ่อต้มไข่มาให้ใน3ใบ เดี๋ยวเราจะกินชาอัญชันก่อน เมื่อเช้าเรากินกาแฟดำกันแล้วนะคะ คงจะไม่พ้นสลัดอีกแล้ว แต่วันนี้มีทูน่า สัก1 2 3ดอกพอ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก็ใส่อันนี้ได้ โอเค <coughs> เดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง หลักการตลาดที่แม่ยึด แล้วก็จำทุกวันนี้ตลอดเลย ใช้ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลักในการทำงาน นั่งก่อน โอเค มุมเดิม มุม ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นตะกร้าเสี่ยงหมาก <laughs> สมัยนี้ก็เป็นตะกร้ายางนะทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อนน้ำได้หรือยัง พ่อแม่จะกินน้ำอัญชัน กำลังรุนแรงน่าได้แล้วแหละ ชาอัญชันของเรา ได้ละ ไปเดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง หลักการตลาดที่แม่ใช้ในการประกอบ ไม่ใช่ว่าประกอบอาชีพนะทุกคน ยึด ใช้ยึดมาตลอดเลย มันก็ปรับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ ปรับใช้ในการใช้ชีวิตหมายถึงว่า เรื่องคนได้นะ จัดการเรื่องความรู้สึกได้นะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไม้ วะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ